อาม่าดังจริงๆ ที่อินโดนีเซีย ถึงขนาดที่ว่าเจ้าของร้านอาหารที่อาม่าไปกินขึ้นป้ายโชว์หน้าร้านกันเลยทีเดียว สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้อาม่าแต๋วได้รับเชิญให้บินไปพบแฟนๆ ภาพยนตร์ที่อินโดนีเซียและได้ไปที่ร้านอาหารร้านนี้ หลังจากนั้นเจ้าของร้านก็ทำป้ายรูปอาม่าติดหน้าร้านเพื่อโปรโมทลูกค้าว่าอาม่าเคยมากินที่ร้านของเขา โดยเจ้าของร้านกล่าวว่ามีลูกค้าเข้ามาถามเขามากมายว่าอาม่าเคยมาร้านคุณเหรอ เขาก็คงคิดว่าน่าจะเป็นจุดขายได้ดีจึงทำป้ายไวนิลติดหน้าร้านซะเลย ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าปลื้มใจที่หนังไทยและนักแสดงไทยเป็นที่รู้จักขนาดนี้ในอาเซียนผ่านทางภาพยนตร์ หลังจากนี้ชาวอินโดนีเซียก็น่าจะอยากมาท่องเที่ยวที่เมืองไทยเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน ในส่วนของวันสุดท้ายก่อนที่อาม่าแต๋วจะกลับไทย ทีมงานที่ดูแลก็พาอาม่าไปเดินเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ก็มีคนรู้จักมากมาย เดินเข้ามาทักทายและขอถ่ายรูปด้วย เหมือนซุปเปอร์สตาร์คนหนึ่งเลยทีเดียว ลองไปชมกันนะ